คำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ภาพรวมในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการทบทวนตนเอง การเติบโตทางอารมณ์ และความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านอาชีพการงานและการเงิน แม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนเนื่องจากดาวประจำตัวเดินเดินถอยหลังหลายครั้ง แนวโน้มโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางถึงสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย โดยช่วงครึ่งหลังของเดือนจะเอื้ออำนวยมากขึ้นในความเจริญก้าวหน้า ดาวประจำตัวที่เดินถอยหลังในเรือนที่ห้าเรือนของความคิดสร้างสรรค์ความชอบความรักและการแสดงออก ซึ่งเชิญชวนให้คุณหวนคิดถึงงานอดิเรกเก่าๆคิดถึงความรักในอดีตสมัยวัยรุ่น เพื่อทบทวนไม่ใช่เพื่อกลับมาพบกันใหม่และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการกระชับความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับลูกๆหรือสัตว์เลี้ยงของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากคุณต้องการรับฟังคำทำนายที่ละเอียดกว่านี้ คุณสามารถรับฟังจากคลิปยาวในช่องนี้ได้ครับ